สวัสดีค่ะ มาต่อคลิป 2กันพี่น้องจ้า คลิป 2ก็ยังเลี้ยงงัวอยู่เด้อพี่น้องเด้อจ้า เลี้ยงงัวอยู่ งัวพันธุ์ที่เข้าคอก พามาเลาะเบิ่งต้นไม้จ้า ต้นไม้อยู่บนโคกเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นต้นยูคาเด้อจ้า อันนี้ก็เป็นกอไผ่จ้า กอไผ่หน้านี้แหละเพิ่นจะบ่มีใบแล้วเด้อพี่น้อง จะเป็นฤดูหนาวจ้า บ่มีใบแล้ว มื้อพามาเลี้ยงงัวคลิป 2จ้า ขอบคุณเด้อค่ะ บ้านนาฟ้าใสรายงานตัวจ้า คลิป 2จ้า คลิป 2จ้า มาเลี้ยงงัว งัวก็กินหญ้าอยู่นี่ล่ะพี่น้องจ้า งัวก็กินหญ้าแซวๆอยู่ ดูแล้วก็มีต้นตาลใหญ่เนาะพี่น้อง เกิดแต่โดนแล้วเด้นี่ จ้า อันนี้ก็เป็นต้นยูคาเนาะจ้า ต้นยูคาลมพัดวอยวอย มาทางนี้พี่น้อง เดี๋ยวพามาเลาะชมป่าเลี้ยงงัวพี่น้อง ว่ามีอีหยังดี มีอะไรดีอยู่ในป่านี้ อันนี้เป็นโคกเก็บเห็ดพี่น้อง ตะกี้นี่ โอ้ย เห็ดเกิดพี่น้อง เห็นบ่ที่หนูนาพามาจ้า อันนี้ก็เป็นต้นดอกรักนะจ๊ะ จ้า ต้นดอกรักจ้าพี่น้อง ที่อยู่โคกเลี้ยงงัวนี่แหละค่ะ อันนี้เป็นต้นดอกรัก ดอกสวยงามจ้า ดอกสวยงาม อันนี้เป็นดอกรักสีม่วงเด้อพี่น้อง ดอกรักก็มีหลายสีเด้อจ้า ดอกรักก็มีสีขาว สีม่วง อันนี้เป็นดอกสีม่วงๆ อันนี้เป็นยอดจ้า เป็นยอดอยู่ บ่มีดอก อันนี้นี่จ้า ต้นมะแว้งพี่น้อง เห็นต้นมะแว้งบ่ ช่วงหน้าฝนก็งามงามเด้อต้นมะแว้งเนี่ย ลูกมะแว้งพี่น้อง แก้เจ็บคอจ้า สมุนไพร นี่จ้าลูก จ้า มาเลี้ยงงัวก็มีสมุนไพรให้เบิ่งนำเด้อจ้า จ้า อันนี้คือลูกมะแว้งเด้อพี่น้องเด้อ จ้า ลูกมะแว้ง อันนี้เป็นดอกจ้า เป็นดอก จ้า กินแก้เจ็บคอ อันนี้เป็นดอกหญ้าเนาะจ้า เป็นดอกหญ้าธรรมชาติ เออ ก็อวยอยู่นี่เด้ มาจ้า ไปลัดหญ้างัวให้เพิ่นก่อน เดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นไม้ใหม่จ้า เลี้ยงงัว อวยงัวเข้าคอกพี่น้องจ้า เบิ่งดอกรักต้นนี้พี่น้อง สิพากันไปทางใด กลับบ้าน กลับบ้าน ไปค้ำคูณ พาลูกกลับบ้านไป มาจ้า อวยงัวเข้าคอกพี่น้อง คลิป 2แล้วเด้อจ้า ไปลูกไป จ้า คลิป 2 อันนี้ก็เป็นต้นพิมานนะพี่น้อง ก็เป็นต้นพิมาน แต่ว่าก็เป็นอาหารงัวคือกัน ไปแล้วจ้า พุ้นกำลังแซวๆเข้าคอกจ้า คลิป 2นะจ้า มาต่อเลี้ยงงัวกันพี่น้องจ้า อันนี้ก็เป็นดอกรักอีกเด้อพี่น้องจ้า อันนี้ลูกพันธุ์สีม่วงคือกันจ้า พันธุ์สีม่วงเหมือนกัน ไปแล้วพี่น้องมาครับ เอางัวเข้าคอกจ้า เสียเล็กน้อยเด้อจ้า พายาง จะพาไปเบิ่งงัวเข้าคอกกันพี่น้อง อันนี้เป็นคลิป 2แล้วนะจ้าพี่น้อง ค่ะ บัดนี้หนูนาพาพี่น้องมาเลี้ยงงัวเนาะจ้า กำลังเอางัวเข้าคอก แซวๆ พี่น้อง ถึงเวลาเข้าย่างบ่ฟังหน้าฟังหลังเลยเด้อจ้า กระเทียมนิดหน่อยนะจ้า เพราะว่าพาย่างนำก้นงัวจ้าพี่น้อง นะจ้ะ งัวก็ฮู้ความเด้ เพราะแต่ว่าเข้าคอก เข้าคอกพุ้นพี่น้อง รวยๆ ไปแล้วพู้น ไปแม่ ไปลูกไป พุ้นจ้ะ กำลังหลังแซวๆ ไปแล้ว ไล่ง่ายอยู่เด้พี่น้องงัว จ้า งัวเข้าคอกพี่น้อง เอาไปแม่เพิ่น น้องใหม่ เอา ยืนซ้อกันทำไมล่ะจ๊ะ สิได้ยินเสียงเอิ้นไปแล้ว ไปแล้ว พุ้น พุ้น ทางพุ้นเอิ้นพี่น้อง ทางพุ้นเอิ้น ทางนี้ก็ฟ้าวไปเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ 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 สองคอกแยกกันเองเด้พี่น้อง คอกนี้สิแยกไอ้พุ้นน่ะ เบิ่งเด้อ ไปแม่น้องไหม ไปลูกไป ไปน้องไหม ไป ไป เขาถ่าหนู ไปเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ ไปเร็วๆ เข้าคอก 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 ไป ไปเลยมาเลย มาเลยพุ้นน่ะ คราวเดียวออกหน้ามุดจีดีแล้วพุ้น นั่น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  เร็วๆ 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 พุ้น จ้า หางว่าเข้าคอกค่ะ แน่ เบิ่งคอกเจ้าของแน่แม่
โอ้ย
เหมือนว่าพี่น้องว่าเข้าคอก
ไปจริง
พุ้นลัดไปแล้วพุ้น ไปแล้วพุ้น พุ้น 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 เลี้ยงคิวไปแล้วพุ้น พุ้นนำหน้าหมู่เทลีเทลีพุ้น เข้าคอกพี่น้อง ยามแลงว่าเข้าคอก คันเข้ามาฮอดนาแล้ว ย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยดีโพดพุ้น จ้า ลังรวยๆ เข้าคอกพี่น้องเอ้ย สำบายโพด มาแล้ว ฮอดคอกแล้วจ้า ฮอดคอกแล้ว ไปทางพุ่นคอกอยู่พุ่น ดื้อนะดื้อนะ มันไม่ยอมไปเลย ตัวนี้
ไปพุ่น นั่นเสีย เดี๋ยวดันมือไม่
หมดแล้วเด้อวันติ เขาคอกเรียบร้อยแล้ว แต่ยังมาแรงว่าเขาคอกแล้วมึงขี่เพิ่นเนาะกองไว้ บรรยากาศ หน้าแรงแรงคักแรงแดดแต่บวบไปแหงพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่ง ลูกบวบแหงอ้าวมาไปเฮ็ดแนวเด้อ เบิ่ง ลูกบวบแหง ลมว่อยๆยามมื้อแลงงัวเข้าคอกแล้ว ตะเวนกำลังจะค่อยลง ผู้ไรซอย ผู้ไรซอย เจ้าหลง เมียแห้งสิหลงไรงัว ตะเวนค่ำค่อยลงแล้ว
ออกมาพี่ กูเนี่ย ไป
ค่ำแล้วจ้างัวเข้าคอกเรียบร้อยแล้วเลยพามาเบิ่งบรรยากาศ ลมว่อยๆ นี่พี่น้อง งัวเข้าคอกแล้วก็ตอกป๊อกๆเอาไว้ ให้นอนในคอกก่อนเพราะว่าเอานอนในทุ่งนายุงก่อยมันจะยุงกัดแม่พี่น้องมียุงแม่ให้นาตะกี้บ่เอาเข้าให้นาจากตะกี้ปล่อยเลี้ยงน้ำหมู่นี่แหละพี่น้องบ่เอาเข้า ยามมื้อคืนรู้สึกว่าสิมียุงเพราะว่า ช่วงนี้เริ่มร้อนแล้วจ้าเริ่มร้อนก็เลยมียุงช่วงว่าหันหนาวปล่อยลงได้อยู่จ้าลมพัด ลมพัดหนาวบัดนี้ยุงบ่มีเพราะช่วงนี้ต้องเอาเข้าคอกจ้า จ้าตั้งแต่ต่อฟางแล้ว งัวเข้าคอกแล้วก็เบิ่งธรรมชาติต่อเนาะพี่น้องเนาะคำ ขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณเลยเด้อค่ะที่มาเป็นกำลังใจ บ้านนาฟ้าใสมื้อนี้จ้ะพางัวเข้าคอกเนาะจ้ะเลี้ยงงัวอันนี้เป็นคลิปที่2เนาะจ้าคลิป2งัวเข้าคอกแล้วก็จบเนาะพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งธรรมชาติต่อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะบ้านนาฟ้าใส จ้ะหนูนาพาพี่น้องว่าเขาคอกเนาะพี่น้องมื้อนี้เบิ่งลมพี่น้องเบิ่งลม ขอบคุณเด้อค่ะคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อจ้าอย่าลืม ฝากเป็นกำลังใจด้วยจ้าช่องมันนาฟ้าใสจ้าหนูนาเนาะจ้าหนูนา หนูนาจะซื้อคนได้พี่น้องหนูนาเนี่ยซื้อคน จ้าพาพี่น้องมาเบิ่งธรรมชาติเลี้ยงงัวงัวเขาคอกนะจ้าบ๊ายบายจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่